ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
โอ้ย
อ่า เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมครับ
เคลียร์เลย
ใจเรื่อง
เคลียร์ไหม
ค่ะ
แรกเลยค่ะเคลียร์
เคลียร์มากเข้าใจแล้วว่าชีวิตมันควรจะคิดกับต่อชีวิตยังไง
เคลียร์เลยเคลียร์
ค่ะ
เออดีมากดีมาก
เลย ไม่เคลียร์อยู่เรื่องเดียว
อ่ะ
ไม่เคลียร์อะไรคะพี่
อะไรคะ
อ๋อใช่พี่ดูคะที่ไม่เคลียร์เนี่ยนะคะพี่ลิงเลย
ฮะ ทำไมอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยนะสามคนเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบมนุษย์พอดิบพอดีไม่ได้มีอะไรเลยแต่ที่
อ่า
แมนค่ะ
เล่นใหญ่เนี่ยนะคนนี้เลย
เขาบอกว่าพี่ชอบให้เล่นเยอะ
นี่เลยค่ะ
อืม
เป็นคนเว่อร์เวอร์
ๆใช่
ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าถ้าถึงดูแล
คือไอ ไอแว่นมันเว่อร์เวอร์เล่นเยอะๆมันถึงจะชอบ
ใช่ ใช่เขาบอกพี่ชอบของใหญ่
นี่
ใช่
ก็เลยแบบว่าต้อง
นี่
ดูแล
นี่ไง
พยายามเล่นใหญ่นิด
ธรรมดาดูแลไม่ได้นะ
อืม
นึง
แมน
ต้องแบบว่า
ใช่
ค่ะแมน
ยิ่งกว่าเลย
หาที่ยืนดีๆก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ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 
แม่เฮียเฮียก้มไปข้างหน้าไปข้างหน้าก้ม
ฮะ อะไรก้ม
อยากจะแบบนี้
บ้าบอ
สอยกันคนละทีสองที
เราเนี่ยนะอยู่เบื้องหลังการสิ่งที่น้องเขาเขามาดีๆ
จริง
แมนค่ะ
รังแกเขาตลอดเวลา
นี่กลัวเลยนะคิดเลยนะอู้ตายถ้าเป็นพิธีกรจริงๆจะเหนื่อยขนาดนี้ไหมจะ
อีหลี
เออ
ต้องแบบว่าเอ็นดูเนี่ยประคบประหงมพิธีกรรุ่นพี่รุ่นพ่อขนาดนี้ไหมอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เอออีหลีล่ะ
มันก็ทำให้เรากดดันนะ
อีกแค่นี้มันเรื่องง่ายๆ
มันมันทำให้คุณลำบากมาตลอด
ลำบาก
ใช่ไหม
เพราะว่าในชีวิตเนี่ยเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ไม่เคยไม่ต้องลำบากก็แม่
โอ้ตีเศร้า
เดี๋ยวจะลำบากอะไรตอนไหนเล่าสิ
ลำบากตั้งแต่เทปแรกเลยอะ
เทปแรก
เทปแรกเลย
ที่ไปรับน้องไงคะ
อ๋อที่เราสองคนไปเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เกก็เลยบอกทัพทีมมันมีมุ้งอยู่อันนึงก็เลยบอกทัพทีมว่าไม่เป็นไรทัพทีมทัพทีมนอนข้างนอกเดี๋ยวพี่
เออเสียสละ
อืม
เสียสละนอนมุ้งให้เอง
นอนในมุ้งให้
ใช่นั่นไงแล้วเวลาแบบว่า
ใช่ มุ้งก็เกิน
พี่เกรซแค่มุ้ง
คุมก็ได้ไม่หมด
พี่เกรซแค่มุ้งเกิน
เนี่ยดูภาพดูภาพมุ้งเกินออกมา
แต่หนูอ่ะไม่มีมุ้งเลย
เท้าเกินมุ้ง อุ้ยจริงมาก
ใช่ค่ะหนูนอนข้างนอกเลยไม่มีมุ้ง
น่าสงสารนอนไม่มีมุ้งโอ
ใช่
้ แย่แล้วนะเราอะ
อืม
หนูอ่ะบ่มีอย่างตักอย่างเลยค่ะ
อะไรบะมี่อย่าง
บ่มีอย่างตักอย่างเลย
อีหยังล่ะบะมี่อย่าง
บ่มีอีหยังหนูไปเห็นรู้เรื่องเรื่องอีหยังกันนี่หนูไปเห็นรู้เรื่องมีบ่มีหนูเลยนี่ในเรื่อง
มุ้งก็ไม่มี
มุ่งกับบ่มี
อันนี้อันนี้บะมี่มุ้งอันนี้บอได้เล่นบะมี่ในเรื่อง
เออ
บ่มีหนูเลย
เอออันเนี้ยบ่มีมุ้งอันเนี้ยบ่มี
เป็นความผิดของคุณที่รังแกเด็ก
นั่นนั่นไง
ใช่
อ่า
คุณสัญญา
แมนใช่ค่ะ
คุณแค่ฟังเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมาพูดนิดนิดหน่อยหน่อยคุณก็เชื่อ
เขาไปเป็นคนประสบเหตุเองเขาก็เล่าไง ทำไมทำไม ยังไงอะไรอะไร
อยากให้มันเห็นภาพกันเหลือเกิน
จะเป็นลมใช่ไหม ดมพ่อแม่เขาสิ
อะไรอ่ะ
เป็นเจ้าคุณ
โถ่
เป็นยาดม
เจ้าคุณพ่อเจ้า
อยากจะมาเล่นอย่างนี้
เจ้าคุณอ๋อเจ้าคุณพ่อเจ้า
คุณแม่
ไปดูไปดูเลยว่า
คุณแม่ ดูอะไร
เอาภาพหลักฐานจะได้ให้ความเป็นธรรมกับผมว่าสองคนนี้ไม่ได้ลำบากเลย
เด็กเด็ก เด็กมันสบาย
สบายมากไม่ได้ลำบากเลยครับเป็นธรรมด้วยครับ
ของความเป็นธรรม โอ้ยอากาศดีจังเลย อ๋อแต่ทำไมตื่นสายจังวะ
โอ้
อ่ะ
โห เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ
อะไรครับคุณอะไร
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะพี่
ก็มาถึงจุดนี้ด้วยความดีงามไงครับ
ไหนบอกว่า
ทำไมตื่นสาย
ไหนบอกว่าจะพาน้องมาแคสเป็นพิธีกรไง
ก็ใช่ไง เขาตื่นกันมาตั้งนานแล้วน้อง
จริงเหรอทับทิมทับทิมตื่นยัง
ทับทิมไปทำหนมโคกแล้วพี่ชงกาแฟกินแล้วเธอตื่นคนสุดท้ายเลย สอบอันดับแรกเรื่องเวลานี่ก็ตกตกข้อที่หนึ่งแล้ว
ทำไมทำไมเงียบจังเลยอะคะพี่ทีมรู้สึก
นี่คือพี่ ภูมิใจนำเสนอนี่คือพิธีกรโย่งเตี้ยจะพาท่านไปพบกับวัฒนธรรมไทยโยนอะไร
พี่ดู
ชื่อ
ดูสิ
อ่ะ
ชื่อย่องเตี้ย
เขา เขาต้องมีแก๊งไงนี่แก๊งโย่งเตี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ก็โอเคนะ
วันนี้ท่าน
โอเคโอเค
ท่านต้องคอยติดตามชมว่าท่านจะพบกับไอ้โย่งหรือไอ้เตี้ย สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่
ผมส่งลูกมือมาให้สองคนนะ
ะ
ไข่เค็ม
สนุกมากเลยค่ะ
เข้าใจอาชีพขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
นี่เป็นเพียงแค่กิจกรรมแรกๆเท่านั้นเองอ่ะ ก็สนุกขนาดนี้แล้ว
นี่ไงเดี๋ยวอันนี้พี่เกตอันนี้ให้พี่เกตกลับบ้านได้ไหมคะเดี๋ยวจะได้พี่เกตจะได้ชิมฝีมือตัวเองสิบห้าวันพี่เอามาทอดเลยนะ
เออ ไม่อันนี้ไม่เอาเอาอันนี้เอา
โธ่
อันนี้มันแหวน
อ๋ออ๋อไม่เหมือนกัน
เออลักษณะเกรซเหมือนกับว่าเฮ้ยโอเคได้รู้จักภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิใจในวิถีของเราแต่ยังไม่พบความลำบากอะไรเลย มันเหมือนแบบมาแล้วไม่ได้ดังหวัง ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวจะหาที่ยากกว่านี้ให้นะอืมอย่างนี้นี่เอง
แค่นี้ถ้าทำบ่ได้ก็ออกไป
อ๋อ
ทำไมทำไมจะทำไม่ได้ทำไม
เฮ้ย ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้เหรอ
ทำได้
อ้าวงั้นทำทีมอ่ะ
เอาหนูก็ทำได้สิคะไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วพี่ให้หนูทำอะไรหนูทำได้ทุกอย่าง
ออกไปเลย
เขาทำได้สองคนเขาทำได้
ใช่
สองคนทำได้
ไม่มีออก
พี่ดู
ทำไม
หนูจะบอกนะคะว่า
ค่ะ
จ้างเกตการก้าว
เจ้า
กับจ้างทัพทิมมาสองคนน่ะ
จ้า
จ้างหนูได้มาแปดทีหนุนพี่
จ้างได้ตั้งแปดครั้ง
จ้างได้แปดครั้งหนุน
สบายสบาย
อุ้ยไม่รู้ว่าเอามาทำไมสวยๆ
แต่ แต่เขา
เขาไม่เขาไม่ดูหรอกของสวยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจเอามาทำไมสวยๆเอามาทำไมไม่สวยเคยมีคนดูถามไหม
อ๋อ
เอามาทำไมไม่สวย
พี่ดู หนูจะบอกว่าหนูทำได้ทุกอย่างนะคะนี่เบ่งกล้ามเห็นไหมกินกบสดกินไก่ดิบลากไปกินในน้ำหนูทำได้หมดเลย
อ่า เดี๋ยว ไม่ใช่รายการสารคดีสัตว์ป่า
จะอวดทำไมเนี่ย
อีบ้า อ่า แกกินกบสดได้กินไก่ดิบได้เข้าใจแ
เออ
อวดทำไม
ต่แกจำสคริปต์ไม่ได้
นั่นไงแรง
ใช่ไหม
ใช่
สดสดร้อน
ใช่ไหมก่อน
โอ
ร้อน้
ยเป็นสิบ
ใช่ไหม ถ้าถ้าท่านผู้ชมงงในช่วงนี้
ว้าย
เอาให้มันดูนะ
ว้าย
ถ้าท่านผู้ชมงงในช่วงนี้
นี่ครับ
เรามีให้ชมประมาณสักสี่เทคเป็นเป็นบอกว่าเราปวดปวดหัวขนาดไหน
นี่ นี่ นี่
เฮ้ยมีอะไรจะแนะนำพี่ได้บ้างน้องนิก
ดูจากสภาพแล้วพี่ดูไม่เคยออกกำลังกายแน่เลยอยู่ว่านะ
เคยเคยแต่ไม่เยอะ
หนูมีโปรโมชั่นให้กับพี่ดูแล้วกันสำหรับสามเดือนแรกอะ
หนูมีคอร์สให้พี่ไม่ใช่โปรโมชั่นคอร์สสามหมื่นบาทพี่จะได้เทรนเนอร์สอนเป็นการส่วนตัวหนึ่งคนเป็นเวลาสามเดือนได้ไหมพูดแค่นี้เลย
เอามาอีกรอบค่ะ ดูจากสภาพแล้วพี่หนูไม่เคยออกกำลังกายใช่ไหมต้องเป็นมือสมัครเล่นแน่เลยอ่ะ
ใช่มือสมัครเล่น
อ๋ออ๋อออกบ้าง
หนูมีโปรโมชั่นสำหรับพิเศษแล้วกันพิเศษอีกแล้ว
อ่ะ
ดึงมาให้ดู
ดึงให้ดูดึงให้ดูเลย
สรุปให้น้องๆฟังว่าจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ในชีวิตเราเนี่ยจะมีเรื่องทำได้และทำไม่ได้เสมอไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ทุกคน
ครับ
ค่ะ
เลย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทำได้หรือทำไม่ได้ปัญหาอยู่ที่อย่าทะเลาะกัน
ค่ะ
เพราะทะเลาะกันมันจะไม่พัฒนามันจะเอาเวลาไปต่อสู้หาเหตุผลเอาชนะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเราพัฒนาวันหนึ่งไอ้ที่ทำไม่ได้
ใช่ อืม
มัน <laughs> มันก็จะทำได้ใช่ไหมลิงขอ
อ่า
ใช่
เก๋ๆสิเก๋ๆไป
พี่เคยทำได้
เก๋ๆนี่ เออ
อ่ะ
ตอนนี้ทำไม่ได้
เหมือนจะดี
เออ เออไม่ก็เป็นไปได้
ดีตกลงดีไหม
สลับต่างใจปะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เออ บางอย่างอ่ะ
อ่า
ทั้งหมดมันอยู่ที่ไม่ทะเลาะกันมีความรักให้แก่ กัน
มันจะดี
อ่า
อันนี้เป็นคู่แต่งงานใหม่เอี่ยมแล้วก็เรากำลังอยู่ในเรือนหอของน้องบีม
ครับ
อ่า เล่ามาเล่ามา
เออ บ้านนี้ใครเป็นคนคิด
ผมจะบอกว่า
เล่ามา
ทุกอย่างในบ้านเนี้ยผมเป็นคนเลือกเอง
อ้าย
เฮ้ ย
เฮ้ย
ทุกคนต้องฟังผม
พี่ยังทำไม่ได้เลย
ยอด มันต้องอย่างนี้
แน่นอนพี่พี่ชี้เลย
ไอ้อันนี้คุณเลือกเอง อ่ะ
ว่าอันนี้ผมซื้อจากที่ไหนยังไงผม
รู้หมด
เฮ้ย
อ่าผมผมบอกได้หมดผม
รู้หมด
อืม
ผมเลือกเอง
นี่ไง
นี่เห็นไหมพี่จัดแบบ
สมมติสมมติออยพูดหุยหนูไม่ชอบเลยอะพรมลายกลมๆอะเวียนหัว
หยุด
นี่
มันเข้ากับห้อง
โอ้โห โอ้ยนาย
เป็นไงพี่
นายแบบว่า
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
สุดยอดไหมพี่
เราชอบตั้งแต่คำว่าหยุดแล้ว
เออ
แต่นายยังไม่หยุด คือสัมภาษณ์เสร็จเฮ้ยสัมภาษณ์เสร็จพวกพี่ก็กลับนะ
อันนี้
เออพี่เคยเห็นแบบนี้มาแล้ว เอาเล่า
อะไรอย่าง
ทุกอย่าง
มาเล่ามา
เงี้ยเป็นของเรา
พี่
เอาเล่ามา
สีเนี่ยผมบอกว่า
เป็นคนเลือกหมดเลย
เราชอบสีน้ำตาล
อยากได้สีเข้มๆหน่อยได้ทึมๆผู้ชายไงเราเป็นผู้ชายเราก็อยากพื้นสีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เข้มๆ
อ่า
ลิงหาอะไรที่มันแบบโดดอ่ะนี่นี่นี่อ่ะท่านท่านเจ้าของดีไซน์ทั้งหมด
อันนี้เราก็ต้องเลือกมาเพื่อให้เข้ากัน
เมียเลือก อยู่บนหัวเรา ชอบ
เราได้เราได้ตรงนี้นะ
เราได้พื้นเราได้พรม
เราได้ เราได้ของที่เราเหยียบ
พรมเช็ดเท้า
อ่า
ทุกอย่างที่อยู่บนพื้นทุกอย่างที่อยู่ใต้ผมเลือก
เออ เออถ้าอยู่เหนือ
อ่า
เมียเลือก
กะว่าจะมีลูกสาวลูกชายลูกกี่คนกี่คนเอาลูกเอาสักกี่คนดี
ใส่เยอะนะพี่ แค่สองก็พอแล้วนะฮะ
เมียกี่คนเมียกี่คน
ก็สี่ก็พอ คุณเล่น
เออโอ้ชี้หน้าเลยเดี๋ยวชี้หน้า
ป่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ชี้นะจะจิ้มตาไม่โดน
ฮะ เออแต่คุณผู้ชมไม่เห็นปากใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจิ้มพอดีเลยเหมือนชี้หน้าแต่
เออ
จริงจะจิ้มตา สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าผู้หญิงผู้ชายอยากได้ก็คือว่า ฉันชอบเธอเพราะอะไรอีกสิบปีเธอจงยังมีอันนี้อยู่ รู้รู้ป่ะว่ามันเป็นมันเป็นทริคอันหนึ่งว่ามันก็คือเคล็ดลับการครองเรือนที่จะฝากไว้ให้
ค่ะ
คุณชอบเขาเพราะอะไร
ไม่แน่ใจว่าชอบเพราะอะไรเพราะแต่มันแบบ
ไม่แน่ใจด้วยแล้วเนี่ย ขอแล้วนะเขาเลือกแล้วนะ
แต่มันไปไหนไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย ลบเทปเลยเฮ้ยเราเฉลยแล้วครับ
แกบังคับที่สำคัญมีพยานเป็นล้านดูที่กล้าปฏิเสธได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
yes โอเค
เฮ้ยมีภาพไหมคุณได้ถ่ายไว้ป่ะ
ผมมีภาพเก็บไว้
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าว่าตอนนั้นอาการอาการของอาการของนิวเป็นอย่างไรกันแน่
มุกกล้องมุกกล้อง
อะไรอย่าบอกว่าจะขอแต่งงานกันวันนี้นะ
ดูครับ แต่งงานกันไหมครับ
ว่าตอนนั้นบนเวทีเราจำใจหรือเราเต็มใจตอบ
จริงๆก็
เอามือมานี่ เราจะได้รู้สึกว่าตอบได้มั่นใจมากขึ้น
เต็มใจหรือเรามันถูกมันบังคับด้วยสถานการณ์
ก็ก็ตั้งใจเต็มใจค่ะก็จบตรงที่ว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยากอยู่ด้วยตลอดอะไรเงี้ย
อืม
โอเคป่ะ
จับมือได้แค่นี้ได้แค่นี้ไม่อยากจะเขินเขิน
ไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบจริงอย่างเงี้ย ใกล้ๆกันเลย
เฮ้ย
นั่นแน่ เฮ้ยไม่อยู่
อะไรพี่
ตั๊กแตนใช่ไหม
ใช่ไหม
ยังไง
ทำไมแกไม่บอกพี่
เออ
ทำไมไม่พูดว่ามีนี่นั่นนั่น
แล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วเมื่อ
ไปเจอกันได้ไง
ไม่กี่วันนี้พี่เห็นลงอินสตาแกรม
ใช่ไหมจริงใช่ไหม
จดทะเบียนสมรสทำไมทำไมไม่บอกไม่มีใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยังไงไปจีบกันได้ยังไงมันอยู่คนละค่าย
จดในแกรู้
คนละค่ายมันจะไปเจอที่ไหนยังไง
เดี๋ยวพี่
อะไร
อะไร
หนูขอขับรถก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตอนค่ำโอเคปะ
โอเค
ทีเดียวเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แล้วแล้วแล้วเมื่อไปเจอที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยคือพี่อยากรู้เมียพี่อยากรู้มากเลยคืออยากรู้ว่าแกไป
น้องมันบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โอเคโอเค
โอเคนะ
อยากรู้มาก
สวัสดีรุ่นพี่ของในวงการเพลง กี่ปีแล้วน้องตั๊กแตน
สิบค่ะ
สิบห้าปีแล้วนะ
สิบค่ะ
ไม่แก่ขนาดนั้น
แหมพี่ลิงก็
สิบปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนคือจริงๆแล้วผมชอบชอบเอ่อ คุณตั๊กแตนเรื่องผลงานของคุณตั๊กแตนอยู่แล้ว
นี
นะครับ
่
เหรอชอบตั๊กแตนหรือชอบตัวเขาพูดมาความจริงบอกมา
ชอบเรื่องผลงานอยู่แล้ว คือตอนแรกตอนแรกยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบ
นี่ยังไม่คิดยังไม่คิด
คือไม่อาจเอื้อมมากกว่า นะครับเพราะว่า แล้วการแล้วการจดทะเบียนเนี่ย
คุณได้เล่านะเนี่ย
มันเหมือนตอกย้ำให้น้องเขามั่นใจว่าเฮ้ย
ฉันไม่ทิ้งเธอ
หนี้ที่เกิดขึ้นน่ะยังไง รับด้วยกัน
ฉันไม่ทิ้งรับด้วยกันแล้วก็แต่รู้ไหม
ไม่ไม่ทิ้ง
คุณจะมาบอกว่าปล่อยปล่อยหนูไปไม่ต้องจ่ายของหนูไม่ได้เพราะว่าเมื่อจดทะเบียนแล้วเนี่ย
รู้ค่ะหนูบอกเขาตั้งแต่วันนั้นละ
อ่าอันนี้คือ
อืม ครับ
ดีมาก
มั่นใจ
ค่ะ
อ่าใช่
แมนแมนมาก
ใช่
Man of the Year
อ๋อเอ่อ นี่เป็นใบ ทะเบียนสมรสค่ะ
เพราะตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะจดในวันเกิดของคุณตั๊กแตน
แต่ไม่ทัน
แต่ไม่ทันใช่ไหม
เพราะว่าช่วงนั้นยุ่งมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่โจทย์ขานกันทั่วบาง นะวันนั้นเป็นต้นมาเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับผม ก็ถือว่า มันเป็นความสุขนะฮะถ้ามองมองมองกระดาษแผ่นนี้ทีไรก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า อย่านะอย่าทะเลาะกันนะอย่านะอะไรอย่างงี้
ขอบคุณทุกเรื่องราวที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ความสุขเกิดขึ้นเสมอเพราะเธอฉัน ขอบคุณรักแท้ที่เรามีกันและกัน และฉันจะรักเธอตลอดไป